ท่านบอกว่า ยิ่งเอายิ่งอด ยิ่งสละให้หมดยิ่งได้ เป็นคำพูดที่ตรงกันกับหลวงพ่อคูณปริสุทโธเป๊ะเลย นะครับมิฉะนั้นการสละทรัพย์ภายนอกสู่ทรัพย์ภายในจึงเป็นอานิสงส์ที่สูงที่สุดนะครับนะเออท่านสอนให้พวกเราปล่อยวางท่านสอนให้พวกเราที่ รู้จักนะครับในสิ่งที่มีความสุขที่สุดนะครับ นะก็ถือว่าเป็นเป็นบุญของพวกเราวันนี้ นะครับ สิ่งที่พวกเราทำให้พวกเรามีความทุกข์ที่สุดรู้ไหมคืออะไร ผมเคยเจอมาแล้วนะครับเคยเจอมาแล้ว นะครับ เงินถูกต้องนะครับเงินคือทำให้เรามีความทุกข์ที่สุดในตอนนั้นนะครับจึงทำให้ผมได้ เดินทางเข้าป่าช้าไปนอนในป่าช้ากับหลวงปู่ศิลามาสองปีเต็มเจ็ดร้อยกว่าวันที่มีโอกาสได้ไปนอนอุปถากหลวงปู่ในป่าช้า นะครับ ในตอนนั้นหลวงปู่ไม่มีเงินสักบาทเลยบาทเดียวก็ไม่มีนะครับ เออแล้วท่านอยู่ได้ไงในป่าช้า นะครับ ท่านฉันอาหารท่านฉันภัตตาหารวันหนึ่งประมาณนี้แหละนะครับมีข้าวเหนียว ปั้นหนึ่งนะครับแล้วท่านก็ฉันเท่าที่มี นะครับ ก็ได้มี ก็ได้มีโอกาสที่อุปถากหลวงปู่ในช่วงที่ท่าน ถือว่าลำบากที่สุดนะครับลำบากที่สุดแล้วก็โดนมรสุมหลายสิ่งหลายอย่างนะครับชาวบ้านขับไล่บ้าง นะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะจุดป่าไล่ตลอด <laughs> นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นบุญนะครับนะเขาบอกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดอันนี้ผมเชื่อเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะผมอยู่ในทุกเหตุการณ์ตลอดระยะเวลาสิบห้าปีที่ติดตามหลวงปู่มาก็ เจอทุกเหตุการณ์ <laughs> นะครับก็ดีใจนะครับที่ทุกท่านมาแล้วจะได้เจอหลวงปู่นะครับเจอใกล้เจอไกลไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรนะครับนะพี่ๆที่นั่งข้างหน้าอยากจะลุกไปเข้าห้องน้ำก็สามารถลุกไปเข้าได้นะพี่เด้อเป็นห่วง แต่ไม่ต้องเขียนชื่อตัวเองใส่พรมไว้นะ นางดีนางมีนางสีเต็มหมดเลยไม่ได้ เนาะนะครับเดี๋ยวพรมจะมีแต่ชื่อเรานะครับ ห้องน้ำเราจะมีอยู่ประมาณสี่จุดนะครับ ด้านนี้จะมีสามห้องนะครับเลยตรงเต็นท์ตรงนี้ไปมีสามห้อง นะครับแล้วก็ตรงหน้าร้านหน้าโรงครัวข้างโรงครัวมีสองห้องนะครับตรงมุมตรงนั้นจะมีสี่ห้องแล้วก็ด้านนี้น่าจะใช้ได้อยู่สี่ห้อง ถ้าไม่ไหวจริงๆไม่ทันจริงๆข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะครับรูปเหมือนใหญ่นะครับมีสี่ห้องและตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณฝันชัยจากราชบุรี นะครับคุณฝันชัยจากราชบุรีมาแล้วมองเห็นโอ้โหวันนั้นจัดงานวันที่แปดที่จัดงานมีคนมาที่นี่ไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น คนทำให้ห้องน้ำเราไม่เพียงพอ คุณฝันชัยจากราชบุรีนะครับแกมองเห็นโอ้โห ยังไงก็สร้างห้องน้ำถวายหลวงปู่ดีกว่าแกจึงตอนนี้กำลังก่อสร้างนะใกล้จะเสร็จแล้วอยู่อยู่ด้านหลัง อ่าอยู่ด้านหลังกำแพงตรงนี้นะครับคุณฝันชัยน้อมถวายห้องน้ำหลวงปู่ทั้งหมด สามสิบห้องนะครับสาธุดังๆเอาบุญด้วยครับ
สาธ
สาธุสาธุสาธุนะครับคุณฝันชัยเนี่ยแกมองเห็นแล้วแกแกทำเลยนะแกมาวันนั้นแกเห็นแล้วแก
ุ
เดินเข้ามากราบเรียนหลวงปู่เลยว่าจะสร้างห้องน้ำถวายหลวงปู่สามสิบห้อง นะครับเออแล้วก็มี อ่าพี่สาวยังไม่ได้เอ่ยชื่อหรอก มีพี่สาวและทีมงานจะมาสร้างถวายอีกจำนวนสามสิบห้องอยู่จังหวัดปทุมธานีเดี๋ยวให้แกเริ่มลงมือก่อนผมถึงจะประกาศชื่อให้เด้อ นะตอนนี้แกมาปักธงไว้เฉยๆนะครับแต่ยังไม่ลงมือเนาะนี่ครับแต่ถ้าวันไหนลงมือสร้างเดี๋ยวเราจะประกาศชื่อให้อย่างทางการ นี่ครับพอสร้างเสร็จปุ๊บก็จะดึงด้ายสายสิญจน์ยาวมาแล้วก็ถวายอย่างเป็นทางการอย่างวันเนี้ยนะครับรถกอล์ฟสองคันที่จอดจอดอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นรถกอล์ฟป้ายแดงนะครับของของท่านผบตรคนใหม่นะครับก็คือท่านต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับนะหรือว่าบิ๊กต่อนะครับเนาะเนี่ยก็ได้นำรถกอล์ฟนะครับมาจอดรอถวายหลวงปู่แล้วก็คุณเปิ้ลนะครับแม่น้องกำไร นะครับได้น้อมถวายรถกอล์ฟรุ่นเดียวกันเลยซื้อมาคนละที่แต่เอามาตรงกันเป๊ะเลย นะแต่ไม่รู้ทะเบียนอะไรนะไปดูเองเด้อ เออพี่ไม่ต้องมาถามผมแล้วผมไม่ไม่รู้เหมือนกันเป็นป้ายแดงนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูทะเบียนรถกอล์ฟ
เออ <laughs> นะครับแล้วก็ นะครับหลายท่านหลายคนวันนี้ก็ดีใจนะครับอีกสักครู่หลวงปู่ท่านก็จะออกมาแล้วนะครับนะท่านรับญาติโยมเฉพาะช่วงเช้าช่วงเดียว นะครับเนื่องจากว่าอายุนะครับปีนี้ท่านจะครบแปดสิบปีนะครับ ท่านจะครบแปดสิบปีในวันที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเป็นงานวันเกิดของท่านด้วย นะครับท่านไหนว่างมานะ นะครับวันที่สิบสี่ตุลา บางคนบอกจะมาตั้งแต่วันที่สิบสามเลยถึงจะมีที่จอดรถแน่นอนนะครับตอนนี้เรากำลัง หางบประมาณในการถมที่ดิน มีเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายข้างหลังประมาณเจ็ดไร่สองงานนะครับข้างหลังรูปเหมือนใหญ่ แต่ตอนนี้ยังขาดงบประมาณในการถมดิน นะครับเจ็ดไร่แถวนี้มันถมสูงประมาณเกือบสามเมตรนะครับตรงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานี่เอง ถมขึ้นมาประมาณสามเมตรกว่านะครับพี่นี่ตรงที่เรานั่งนี่นะ นะครับนะ เทวราช โชว์โชว์ภาพที่เราถมดินหน่อยอยู่ไหนล่ะ ช่างภาพหายแล้ว นะ เป็นการถมดินหน้าฝนนะครับหน้าฝนต่อหน้าหนาวแบบทุลักทุเลมากนะครับถมเองเกต ปรับเกตเองนะครับแล้วเทปูนเองคนที่พูดไม่อยู่นี่แหละเทปูนที่พี่ๆนั่งอยู่ตรงนี้นะครับทำทุกอย่างโครงหลังคาก็ขึ้นเชื่อมเอง นะครับ นะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พอทำได้ก็ทำ นะครับ เอ๊ะเหมือนฝนจะตกไหมพี่ พอตกแล้วขยับเข้ามานะปล่อยๆเด้ออย่าแรงเด้อ หลังคาเรายังไม่เสร็จนะครับ นะตอนแรกตรงนี้ก็ต่ำเหมือนกันกับตรงนั้นนะแต่ว่า หลวงปู่ท่านให้ยกขึ้นหนึ่งเมตรนะเห็นเขาต่อไหมเนี่ยก็ต่อเสาขึ้นหนึ่งเมตรนะครับเนี่ย ท่านอาจจะมองเห็น อนาคตนะครับว่าลูกศิษย์ลูกหาจะมาเยอะขึ้นเนาะนะครับก็เลย นะครับก็เลย ให้ทำโดมขึ้นเพิ่มอีกแล้วก็ข้างหลังก็จะทำโดมใหญ่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง นะครับต่อไปหลวงปู่ท่านจะนั่งรับญาติโยมอยู่ตรงเนี้ยตรงพี่ๆนี่นั่งอยู่ตรงเนี้ย เราจะนั่งแล้วเราจะหันหน้าขึ้นไปด้านนี้จะได้ จะได้พื้นที่ที่เยอะขึ้นแล้วก็ นะครับจะได้เห็นหลวงปู่ใกล้ๆเนาะตรงนี้เราก็จะ
หลวงปู่จะรับญาติโยมอยู่ตรงเรือนไทยนะครับ กุฏิเรือนไทย
เคลียร์ออกหมดเลยแล้วก็ นะครับ ให้ให้เห็นหลวงปู่ได้ใกล้ที่สุดนะครับ